Live Audio Room ฟีเจอร์ใหม่บน Facebook ที่ทำมาสู้กับ Clubhouse ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่โด่งดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลก นั่นก็คือแอป Clubhouse นั่นเองครับ อ้าว แล้วฟีเจอร์ Live Audio Room มันเกี่ยวอะไรกับ Clubhouse เดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้กันเลยครับ Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ เอ พี ไอ ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินเทอเรสโปร ดอท ซี โอ จุดเริ่มต้นของ Live Audio Room ก็มาจากแอปพลิเคชัน Clubhouse ที่อยู่ๆก็โด่งดังเป็นพลุแตกได้ ก็เพราะว่ามีเซเลบระดับโลกหลายๆคนเข้าไปใช้งานแอป Clubhouse โดยเฉพาะ Elon Musk ที่เข้ามาอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยี Neuralink ช่วงนั้นเฮียแกก็จะปั่นอะไรอย่างนี้ก็ปังไปหมดนะครับ และจากการโด่งดังของ Clubhouse ทำให้พี่ๆในวงการโซเชียลมีเดียเข้ามาเกาะกระแสพัฒนาให้มีความคล้ายคลึงกับ Clubhouse ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook เองก็ตามที ก็อย่างว่าแหละ เราอยู่ในยุคที่ใครมีทุนเยอะจะทำอะไรก็ได้ และสำหรับใครที่อยากจะฟังรายละเอียดสรุป Clubhouse มีที่มาที่ไปและประโยชน์ของแอปอย่างไรบ้าง กดปุ่มตัว ไอ ที่อยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เองทาง Facebook ก็ได้ปล่อยฟีเจอร์ทดลอง Live Audio Room มาแล้วหนึ่งครั้งในกลางเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่แล้วในเนื้อหาที่พูดคุยกันกับกลุ่มครีเอเตอร์และคนอื่นๆที่ได้เข้าห้องมานั้น ก็จะเป็นในเรื่องของการหาแนวทางในการใช้งานเพื่อต่อยอดและพัฒนา รวมถึงยังหาแนวทางการพัฒนาสำหรับครีเอเตอร์ให้สามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วย ในด้านของฟีเจอร์เอง หากดูจากรูปแล้ว หน้าตาก็อาจจะคล้ายกับ Clubhouse อยู่บ้าง ในส่วนฟีเจอร์อื่นๆของ Live Audio Room หากใครที่เคยเล่น Clubhouse แล้ว ก็จะมีลักษณะที่แทบคล้ายกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของ Facebook เองก็จะเพิ่มจุดเด่นของตัวเองลงไป เช่น ปุ่มกดไลค์เข้าไปด้วย เบื้องต้นนั้นตัว Live Audio Room ได้เปิดให้เพียงแค่พนักงานของ Facebook ได้ทดสอบเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็ได้เปิดให้กับ ครีเอเตอร์บางกลุ่มได้ทดลองเข้าไปใช้งานกันบ้างแล้ว โดยใช้ได้แค่เพียง iOS และ Android เท่านั้น และจะมีแค่สำหรับคนที่มีฟีเจอร์ Live Audio Room ให้เล่นด้วยนะ แต่จากที่แอดมินได้รวบรวมข้อมูลมา อีกไม่นานเฮียมาร์คของเราก็จะได้เปิดบริการให้ใช้กันแบบสาธารณะได้เร็วๆนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจำกัดประเทศอีกหรือเปล่านะครับในช่วงแรก ถ้า Live Audio Room เปิดตัวกันแบบจริงจังแล้วล่ะก็ แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับกลุ่มครีเอเตอร์หรือสายทำเพจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ยิ่งเป็นสายเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ แล้วก็สามารถพูดคุยกันอย่างได้สะดวก แถมผู้ฟังเองก็สามารถมอบดาว เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ผู้พูด ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้เหล่าครีเอเตอร์อีกด้วย และตัว Live Audio ก็ยังประยุกต์ใช้ได้กับการทำธุรกิจให้เติบโตได้อีกหลายช่องทาง แต่ต้องมาดูกันว่าเฮียมาร์คของเราจะพัฒนาฟีเจอร์อันนี้ไปในทิศทางใด และหากมีข้อมูลอื่นๆ แอดมินจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ